เทเส ตุธัมมัง อนุกัมมิมังปะชัง กราบนิมนต์เจ้าค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิติติ ขอโอกาส พระเจ้าพระสงฆ์ทั้งหลายและก็ขอเจริญพรญาติโยม ที่ติดตามรับฟัง ในร้านธรรมแห่งนี้และก็ติดตามรับฟังทางสถานีวิทยุ มื้อนี้เป็นงานปฏิบัติธรรมของวัดศรีอุดมวงศ์ ในงานวันแม่แห่งชาติที่เราเข้าใจกัน เมื่อกี้ ท่านอาจารย์เพิ่นว่า บ่ให้ไปเทศบ่ให้ไปโทษเศรษฐกิจ ให้โทษว่าเฮา ความขยันความเพียรความตั้งใจมันบ่เพียงบ่พอ คันไปโทษบนอื่นน่ะมันบ่มีหม่องจบ แม่นจังไดเฮามันก็บ่ได้ไปทุกข์ถึงขนาดว่าได้ขอทานดอก พระซะอีกทุกข์กว่าโยมซ้ำ ขอทานคู่มื้อ แต่ว่า พูดถึงการปฏิบัติธรรมนี้ ถ้าหาทำความเข้าใจให้มันชัดตามหลักศีลหลักธรรม พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกไว้ว่า <coughs> เพิ่นตรัสไว้ว่า สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคืออะไร นี่คือเขาถามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตอบว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ในโลกคือ ความชั่วและบาป สิ่งที่มนุษย์ภูมิใจที่สุดในโลกคืออะไร พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกว่า คือความดีกับบุญ เฮาเฮ็ดคู่มื้อนี้ เฮาทำคู่มื้อนี้ ถ้าเฮาหยิบ ปัญหา ข้อธรรมะข้อนี้ มาพินิจพิจารณา เฮาเฮ็ดเฮาทำคู่มื้อนี้ คิดว่าคนส่วนใหญ่ ก็คือต้องการความดีแล้วก็ต้องการบุญ แม่นบ่มีบุญเกี่ยวข้องกันนัดว่าต้องการความดีความดีเป็นเหตุให้เกิดบุญ อันนี้เรื่องของความเป็นจริง เฮาเฮ็ดหยังก็สร้าง เฮาต้องการความดี เมื่อมีความดีแล้วบุญเกิดขึ้นในใจเฮา นี่ขนาดอยู่ในโลกใบนี้เลยขนาดที่เฮาอยู่มีชีวิตอยู่แบบนี้ล่ะเฮาก็ยังต้องการความดี คำพูดของบุคคลอื่น เฮาก็ยังต้องการให้เขาพูดสรรเสริญ บ่ต้องการให้คนพูดติฉินนินทา นี่คือจิตมนุษย์ เป็นจังซั่น ในเมื่อเฮามีความดีคนก็ต้องพูดสรรเสริญ พูดยกย่องแน่นอนตัวนั้น คนที่สรรเสริญเฮาได้ก็ต้องมีความดี มีบุญ เป็นหลักนะแต่ว่า แน่นอนนะว่ามนุษย์ที่เกิดมาในโลกเนี่ยบ่ถูกติฉินนินทาน่ะมันบ่มีแม้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังโดน จังซี่เป็นต้นนี่คือข้อเปรียบเทียบ ในเมื่อเฮาอยู่ในโลกมนุษย์ยังมีชีวิตอยู่ เฮาก็ยังต้องการความดีและบุญ ที่มันเหนือไปกว่านั้นมันมีได้โยมมันคือหยัง เมื่อเฮาจากโลกนี้ไป เฮาก็ต้องการอยากให้บุญ อยากให้ความดีนั้นติดตามเฮาไปนำ นี่คือหลักธรรมะคำสอน นี่ครับสอนคนได้ไหม สอนคน แต่ว่าเฮาเป็นหยังบ่เข้าใจ บางครั้งบางคราวเฮามันก็ ฉลาดโพด มันก็ภาวนาบ่ไปบ่มาอีกแล้ว บางเทื่อก็ขี้ร้ายโพด โง่โพด มันก็ภาวนาบ่ไปบ่มาอีกอันนี้ก็ดี หาความพอดีนะมันบ่พอ เฮาหาธรรมะ หาอยู่ไส นี่ มันต้องหาคำตอบให้ได้เด้ ธรรมะคืออีหยังอีหยังจะเป็นธรรมะเป็นหยังจังหาเป็นหยังจะค้นคว้าเป็นต้องศึกษา มันต้องถามปัญหาตัวนี้ซะก่อน ถามใจเฮาซะก่อนตัวนี้ แต่เป็นหยังจึงเฮ็ดจึงทำ บ่เฮ็ดบ่ทำบ่ได้บ่ คันเฮาสิถามเจ้าของเด้ ฉะนั้นในเมื่อขณะที่มีชีวิตอยู่นี่การสร้างบำเพ็ญคุณงามความดี อาจจะยังบ่เพียงพอ ถ้าหากว่ามันเพียงพอ พระพุทธเจ้าคงบ่สอนให้เฮาเฮ็ดทำตลอดเวลาในขณะที่มีชีวิตอยู่ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นแบบอย่าง แม้แต่จะเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วยังอุตส่าห์เทศน์อุตส่าห์สอน สาวก เรื่อยๆไปแม้องค์สุดท้าย ก็ยังสอน สุดท้ายวาจาก็ยังตรัสสอนไว้ หลังจากนั้นก็บ่เว้าอีกเลยนี่ มันบ่เป็นธรรมดานี่ญาติโยมตัวนี้ นั่นคือทำหน้าที่ให้มันสมบูรณ์ ถ้าเฮาคิดว่าเฮาเข้าใจธรรมะ ถ้าญาติโยมพินทั้งหลายคิดว่าเฮาเข้าใจธรรมะเข้าใจเรื่องศีลเรื่องธรรมดีนี่ นี่คือคิดผิดนี่ อาตมาศึกษา ฟังนำครูบาอาจารย์กันนอกนั้น ผ่านการอบรมสั่งสอนเขี่ยวเข็นมากกว่าสิมายืนอยู่จุดนี้ได้นี่ ขั้นเป็นเด็กก็ถูกเผาไฟนับบ่ถ้วน นับเด็กเป็นเด็กเป้เด็กอ่อนเด็กบ่มีประโยชน์นี่ยัง แต่ว่าครูบาอาจารย์เพิ่นเอามาสุบ เอามาตีเอามาเผามาไล่สนิมออก ไล่สนิมออกไล่ขี้เด็กขี้ค้างออกให้เบิดแนว ให้มันเหลือแต่เหล็กกาบ ให้มันใส่ประโยชน์ได้ฟันต้นไม้ได้เฮ็ดประโยชน์ได้จักตอกจักสาน ยังได้เบิดนี่คือเด็ก ที่มันเป็นเด็กอ่อนเด็กสนิมเด็กขี้เด็กลาย แต่มาเขี่ยวมาเข็นเอา มันสาหัสสากันหลาย ตรงนี้ ท่านพวกหมู่เฮาอย่าคิดว่าเฮาเฮ็ดมากทำมากอย่าเด้ หมวดหมู่นี้ คำสอนพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ บุคคลที่ ตัวนี้ฟังให้ดีญาติโยม บุคคลที่ฟังธรรมของ พระพุทธเจ้า หรือบุคคลที่ฟังธรรมแล้วไม่ เข้าใจในข้ออรรถข้อธรรมของพระพุทธเจ้า บุคคลที่ฟังธรรมแล้วบ่เข้าใจในธรรมของพระพุทธเจ้า ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ มันมีสาเหตุเลย มันมีสาเหตุ สาเหตุข้อที่หนึ่ง ไม่เคารพในธรรมกถา นี่สาเหตุหนึ่งที่คนบ่ได้มาดูธรรม คนบ่ได้มาดูธรรมคนบ่เข้าใจในอันข้ออรรถข้อธรรมจริงๆของพระพุทธเจ้า นี่ เหตุข้อที่หนึ่งนั่นคือ ไม่เคารพในธรรมกถา ข้อที่สอง ไม่เคารพในองค์แสดง ธรรมกถา ข้อที่สามหยิ่งทรนง พิษตัวนี้แห้งตรงนั้น ข้อที่สี่จิตพุ่งซ่าน ข้อที่ห้า ไม่มีโยนิโสมนสิการ คือบ่พินิจพิจารณาไตร่ตรองนักธรรมะผ่านไปแล้วบ่สนใจ บ่หยิบมาพิจารณาไตร่ตรองบ่น้อมเข้ามาบ่มีพิจารณา เรียกว่าโยนิโสมนสิการ ข้อที่หก คนบ้า จิตที่เป็นบ้าหรือวิกลจริต นั่นเห็นบ่ ฉะนั้นคนวิกลจริตนี่สิฟังธรรมบ่ฮู้เรื่องเลย คนมีจิตพุ่งซ่านฟังธรรมไม่รู้เรื่อง คนไม่มีโยนิโสมนสิการฟังธรรมบ่ฮู้เรื่อง นั่นเห็นบ่แม่น ฉะนั้นขอธรรมบางอย่างนี่อาตมาบ่อยากมาเว้าเลย บ่อยากมาแสดงอย่างมากมาย คันแสดงให้มันชัดยิ่งชัดยิ่งชัดขึ้นไปเรื่อยๆนี่ญาติโยมนี่มันสิเขินหลายมันสิหนีความจริงหลายพระเจ้าพระสงฆ์เฮาในการพฤติการปฏิบัติบางตัวนี่มันสิผิดพลาดหลายมากที่สุด คันสิเว้าเรื่องนี้เด้ คันสิเว้าเรื่องนี้ แล้วมันมีอีกหลายข้อเป็นหมวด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 อีกเยอะแยะ ในการปฏิบัติธรรมแล้วไม่ได้บรรลุธรรมหรือฟังธรรมแล้วไม่เข้าใจในหลักธรรมของพุทธเจ้า มีเยอะแยะ น่าศึกษาหมวดหมู่นี้ แต่ว่าบังเอิญ ที่อาตมาอยู่กับครูบาอาจารย์เนี่ยเพิ่นก็บ่ได้เว้าเรื่องนี้ไปไหนหรอก แต่เพิ่นสอนให้เฮาลดมานะทิฏฐิ ให้ตั้งใจฟัง ให้ตั้งใจปฏิบัติ มันแตกต่างกับพวกหมู่เฮาเด้ คนคุมื้อนี่ว่าเฮาฮู้แล้ว ญาติโยมอย่าพึ่งว่าเฮาฮู้อย่าพึ่งว่าเฮาเข้าใจ เพียงแต่ว่าเฮาเป็นคนหนึ่งที่ ยึดถือคำสอนพุทธเจ้าไว้ แล้วก็มี คำสอนพุทธเจ้าที่มันเหมาะกับพวกหมู่เฮา เฮ็ดลงไปทำลงไปแล้วมีความสุขความเจริญในด้านจิตใจ ในระดับหนึ่งเท่านั้น แล้วเฮาก็ว่ากับตัวเองนี่เข้าใจธรรมะ ธรรมะของพระเจ้าที่ลึกซึ้งนี่ มันบ่แม่นธรรมดาเนี่ย เริ่มแต่ต้นนี่เฮาเป็นคนมีศีลนี่คือเริ่มต้นซื่อๆเลยญาติโยม เริ่มต้นเฮามีศีลเริ่มต้นโยมให้ทานเป็นตักบาตรใส่บาตรเป็น มีจิตเมตตาความอ้อมอารี หูจักบุญคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์คุณพุทธพระสงฆ์นี่คือการเริ่มต้น การเข้าถึงพระรัตนตรัยนั่นคือพุทธังสรณังคัจฉามิ ที่เขาบอกกันนะ อีกมากมายที่เขายังบ่ทันเข้าใจ เข้าใจเมื่อเข้าใจลึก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 ลงไปมากเนี่ยเข้าใจลึกมากยิ่งฉลาดมากยิ่งแตกฉานมาก มันก็ยิ่ง หายสงสัยมาก ธรรมคำสอนพุทธเจ้านี่ถ้าเขาภาวนาเบิ่ง ถ้าเข้าใจในหลักธรรมของพระเจ้าที่แท้จริงนี่ความสงสัยบ่มี เรื่องโลกโลกาก็บ่สงสัยเรื่องของกระทำของพระเจ้าบ่เคยสงสัยเลย อันที่ยังสงสัยนี่นะจิตเฮามันยังบ่ทันถึง จิตเฮามันยังบ่ทันลึกพอบ่ทันละเอียดพอนั่นเอง เฮาก็เลยแต่บัดสิ่งที่ทำมาทั้งเบิดนี่เป็นเรื่องผิดบ่นี่คือการบำเพ็ญบุญบารมี นี่คือการบำเพ็ญขั้นเริ่มต้น แต่อย่าเฮ็ดให้ผิดพลาดนะ คันผิดพลาดเองก็จะเสียไปเลยบัด จะเสียไปเลย ท่านโยมต้องพึงเขาทำความเข้าใจ การปฏิบัติธรรมยิ่งเฮ็ดยิ่งหนักแน่นยิ่งเฮ็ดยิ่งนานยิ่งหนักยิ่งแน่นยิ่งสว่างไสวในญาติโยมจึงแม่น มันเบิดบ่เป็นอานิสงส์เบิดบ่เป็น คือกันกับแม่ออกทำงาน อย่าคิดว่าเฮา ทำงานเก่ง อย่าคิดว่าเฮาเฮ็ดส่ำนี้ก็พอ นี่ ไอ้เฮ็ดส่ำนี้ก็พอนี่มันมีระบบของมันอยู่ระบบราชการ นี่ ที่จริงมันบ่ถูกนักเด้มันเป็นระบบราชการแต่ระบบที่มันชีวิตมันยิ่งไปกว่านั้นน่ะมันมีมา เฮาคิดบ่ได้ซื่อๆ <coughs> แม่ออกเคย สังเกตเบิ่งบ่ มัน ร้านค้าอยู่เมืองเลยก็ดีอยู่วังสะพุงก็ดี เฮามองเบิ่งในสายตาเฮา เขาน่าจะมีทรัพย์สมบัติมากมายเงินทองหมุนเวียนเดือนหนึ่งหลายล้าน ถามเบิ่งบัดญาติโยมมองในสายตาเนี่ย คนที่เป็นแบบนั้นเขาขี้ขลาดคือเฮาบ่ อาตมาว่าก็มันกว่าเฮาเด้ ตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าเพื่อสิมาเตรียมเปิดร้านค้าร้านบักใหญ่ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มบ่ทันได้นอนอยู่ยังเฮ็ดไปเขียนบัญชีอยู่ มาบวกลบคูณหารายรับรายจ่ายอยู่ หาตัวเงินเศษมันเหลือบ่ พอสิได้กินได้ใช้ไปพอสิได้ส่ง ทุนส่งฮ้อนไปจังไดมาจังไดคิดมากกว่าเฮาเด้ แต่ความขยันก็มากกว่าเฮา คำสอนพุทธเจ้าสอนไว้ว่า นักปฏิบัติธรรมทั้งหลายนั้น พึงทำความศึกษาให้เข้าใจ หลวงปู่ขาว เทศไว้ ครูบาอาจารย์อื่นที่เทศไว้ ไปในลักษณะเดียวกันเบิด หลวงปู่ขาวเทศไว้ว่าเศรษฐีนะ เขามีมาก เขายิ่งขยันมากยิ่งหามาก เพิ่นบอกถึงเฒ่าแก่กิมกาย อยู่เมืองหนองคาย อยู่เมืองอุดรเฮานี่นะ จักเพิ่นยั่งหรือบ่ยั่งเดี๋ยวนี้คันลูกหลานเพิ่นคงสิยั่งอยู่ดอก คันบอกพาดพิงไปก็ขออภัย หลวงปู่ขาวเพิ่นสอนเปรียบเทียบ ให้ฟัง หลวงปู่ขาวถามเฒ่าแก่กิมกาย เฒ่าแก่เอ้ยเพิ่นบอกมื้อนึงหาเงินได้จักบาท เพิ่นถามเฒ่าแก่กิมกาย บ่ฮู้จัก ขน้อยบ่ฮู้จักกันว่าแต่แก่กิมกายบ่ฮู้จัก เบิ่งติล่ะความขยันความเฮ็ดความหาของเพิ่น แต่คันนับเป็นกระสอบ เพิ่นว่าหาเงินได้มื้อละ6กระสอบ ถึงใบ10ใบ20ใบ5ใบหยังก็หมดแนวละแม่ว่า ได้มื้อละ6กระสอบ มันสิน้อยบ่ล่ะ มันก็สิหลายแสนหลายล้านในตัวมื้อหนึ่งเนาะ เงินใบ10ใบ20ใบ5เงินต่างๆแต่ก่อนเนาะ ตอนแก่เกี่ยมกันว่าหาได้ในมือก็4กระสอบ6กระสอบ หมู่จักบาทบ่จักเพิ่นในฝ่ายการเงิน เป็นผู้นับแล้วก็บัญชีมาแจ้งเอา แต่ว่าเฒ่าแก่กิมไก่เพิ่นนอนอยู่ซื่อบ่ ขยันกว่าเฮาไม่ออกเฮ็ดบ่เซาทำบ่เซา เห็นบ่ แต่ว่าการไปฟังเทศน์ฟังธรรมการปฏิบัติธรรมเพิ่นบ่ขาดเด้ เฒ่าแก่กิมไก่นะ วันพระวันเพ็ญมาจำศีลมาภาวนาฟังเทศน์ฟังธรรมครูบาอาจารย์ ไปฟังเทศน์หลวงปู่ขาวหลวงปู่ฝันหลวงปู่มหาบัว มาฟังหลวงปู่ชอบ ไปวัดไปหุ่นไปหอดฟังหลวงปู่แหวนหลวงปู่ชาไปเห็น แต่พวกเฮาเนี่ยบ่ได้แสวงหาปานใดโยม คันบ่มื้อเจ้าหาเงินได้หมกระสอบนี่สิหาอยู่บ่ บ่มันสินอนใส่ให้มันเบิดซะก่อนสิหานี่ การหาเงินได้มื้อ 400-500 ยังนอนใส่ให้มันเบิดซะก่อนสิไปหาใหม่นี่โอ้ยมันผิดแฮงแต่ญาติโยม การปฏิบัติธรรมให้ขึ้นกับเศรษฐี ไม่ออกมันจังแม่น มีอยู่ก็หาไว้ให้มันใส่บ่เบิดกินบ่เบิด แห่งเฮ็ดแห่งภาวนาแห่งปฏิบัติมันจึงแม่นเด้ ถ้าว่ามีซ้ำนี่ก็เอาละว่าซั่นน่ะนั่นคิดผิดแล้วภาวนาผิดแล้ว ถ้าเป็นนักปฏิบัตินักภาวนาโอ้ยภาวนาเอาซ้ำนี่ก็เอาเถาะแห่งผิดแห่งไม่ออกบัดนี้ แห่งผิดหลายหลายมวลนั่นให้ทำตัวการปฏิบัติศีลธรรมมันให้คือจังเศรษฐีเขามีเงินแต่เขาบ่หยุดในการหาเงิน มีหลาย มันก็เบิดบ่เป็นกินเท่าไรใส่เท่าไรมันก็บ่เบิด ลูกเต้าเล่าล้านเกิดใหม่ใหญ่รุ่นมา